สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ดูคลิปของผมทุกท่านเลยนะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงโหมดของ Safe Mode นะครับ ก็เป็น ว่า Safe Mode นั้นมันคืออะไร มีประโยชน์อย่างไร และเปิดใช้งานอย่างไรนะครับ ซึ่ง Safe Mode เนี่ยมันเป็น โหมดที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ที่สามารถช่วย มือถือของเรานั้นให้แบบ ห่างจากพวกแอปอันตรายได้นะครับ อืม ก็เป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับ ส่วนว่า Safe Mode นั้นคืออะไรนะครับ แต่ก่อนนั้น Safe Mode นั้นมีอยู่ในคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ มันจะมีไว้เพื่อเวลาเครื่องมีปัญหานะครับ อย่างเช่นการเอิ่ม บูตเข้าตัว Windows ไม่ได้นะครับ อืม มันก็จะทำการเปิด Safe Mode แล้วก็จะทำการ บูตเข้าตัว Windows ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าวิธีทำยังไงนะครับ เพราะผมก็ บ้านไม่มีคอมนะครับ อืม ก็สามารถหาไปในเน็ตได้เลยนะครับ มันก็จะมีบอกอยู่ นะครับ ส่วนประโยชน์นั้น ประโยชน์นั้น ผมว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ มัน มันไม่เยอะหรอก มันมีประโยชน์มากนะครับ อืม โอเค มาดูประโยชน์กันเลย ส่วนประโยชน์นั้น บอกเลยนะครับ ถ้ามีแอปที่มีปัญหาอะไรอยู่นะครับ มันก็จะทำให้เครื่องมีปัญหาหรือเกิดปัญหา ใช้งานเครื่องไม่ได้ เช่นแบบเวลาเปิดเครื่องปุ๊บ แอปก็จะเด้งแล้วก็เปิดเองทันทีทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ มันก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ อืม เมื่อเราเปิดโหมด Safe Mode น่ะ มันก็จะทำการ ปิดแอปนะครับ ปิดแอปที่มัน ไม่ใช่แอปเกี่ยวกับเครื่องนะครับ อืม นะครับ มันก็จะปิดแอปที่มีปัญหานะครับ ปิดแอปที่มันเวลาเราโหลดใน Play Store เนี่ยนะครับ มันก็จะ ไอเนี่ย เวลาเราโหลดจาก Play Store เนี่ย มันก็จะเป็นแอปที่ไม่ใช่ติดมากับเครื่องใช่ไหมครับ อืม นั่นแหละ มันจะปิดแอปนั้นทิ้งหมดเลยนะครับ มันจะไม่แสดง เลยนะครับ อืม ซึ่งมันก็ดีนะครับ มันก็จะทำการไม่ ให้แอปเจ้าปัญหาเนี่ยมันเด้งขึ้นมานะครับ เนี่ยมันไม่เด้งมั่วนะครับ อืม ไม่เด้งมั่วขึ้นมาให้มันแบบปวดหัวนะครับ แต่ถ้ามันเกิดจากแอปจากระบบเนี่ย มันแก้ยากนะครับ คุณต้องทำการแฟลชรอม หรือไม่ก็ล้างเครื่องนะครับ หรือคืนค่าโรงงานเนี่ยนะครับ เพื่อให้มันเหมือนใหม่มากที่สุดนะครับ อืม โอเค เมื่อประโยชน์ของมันเนี่ยมันมีมหาศาลนะครับ ที่จะช่วยเครื่องของเราเนี่ยในเจ้าแอปเนี่ยต่างๆนะครับ อืม นะครับ ซึ่งการวิธีใช้งานนั้นไม่ยากเลยนะครับ วิธีใช้งานนั้นขอบอกก่อนเลยนะครับ เมื่อเปิดใช้งานโหมดเนี้ย มันจะอนุญาตเฉพาะบางแอปนะครับ อืม ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ย มันจะ อนุญาต เฉพาะแค่บางแอป นะครับ ที่เป็นแอปหลักที่มากับเครื่องนะครับ อืม ในส่วนของแอปที่ไปโหลดใน Play Store เนี่ยมันไอคอนไอคอนของแอปเนี่ยมันจะอาจจะเป็นสีเทานะครับ ในบางเครื่องนะครับ บางเครื่องอาจจะแอปมันไม่แสดงให้เห็นเลยนะครับ แบบไม่แสดงยังไงอะ ไม่แสดงให้เห็นเลยนะครับ มันก็จะอยู่ในตั้งค่าแอปพลิเคชันนะครับ มันก็จะอยู่ในนั้นเลยนะครับ อืม มาดูกันต่อ นะครับ ในขั้นตอนการเปิดใช้งานนะครับ ในเปิดใช้งานอย่างไรนะครับ ผม บอกก่อนเลยนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ส่วนใหญ่เครื่องเขาทำกันนะครับ ซึ่งแต่ละเครื่องนั้นวิธีเข้า Safe Mode นั้นไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็จะเอาวิธีที่มันแบบ รวมๆนะครับ ที่หลายๆเครื่องเขาใช้กันแบบนี้นะครับ ก็จะมาบอกกันนะครับ ซึ่งถ้าใครใช้ตามผมแล้วไม่ได้นะครับ ให้คุณไปหาตามออนเน็ตนะครับ อืม ซึ่งวิธีทำก็แตกต่างกันไปนะครับ ส่วนวิธีทำนะครับ ข้อที่หนึ่งเลย ให้คุณปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วกดปุ่ม power เพื่อเปิดเครื่องนะครับ แล้วพอเปิดแล้ว กดปุ่มลดเสียงค้างไว้นะครับ อืม กดปุ่ม ลดเสียงค้างไว้นะครับ ฟังดีๆนะครับ กดปุ่มลดเสียงค้างไว้ แล้วก็บางเครื่องสามารถ กดปุ่มค้างไว้นะครับ ยังไงอ่ะ ก็คือเปิดค้างไว้ตลอดจนกว่าจะเข้าบูต เอ่อ หน้าเมนูนะครับ อืม นั่นแหละ มันก็จะขึ้นโหมดปลอดภัยนะครับ โหมดปลอดภัยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมก้าวให้ดู นะครับ รอแป๊บนึง นี่ครับ นี่ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย โหมดปลอดภัยนะครับ นี่ มันขึ้นตรงนี้นะครับ ก็คงรู้กันแล้วนะครับ ว่า มันเป็นยังไงนะครับ อืม โอเค ซึ่งบางเครื่องเนี่ยมันก็ง่ายกว่านั้นนะครับ มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นในบางเครื่องนะครับ บางเครื่องก็สามารถกดปุ่มปิดเครื่องนะครับ ตรงคำว่า power off นะครับ มันก็จะจะมีข้อความได้ขึ้นมาว่าเข้าสู่โหมดปลอดภัยเลยนะครับ แล้วคุณก็กดตกลงไปนะครับ มันก็ง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็เสร็จเร็วด้วยนะครับ ส่วนวิธีเอาออกนะครับ เมื่อคุณแบบลบแอปที่มีปัญหาแล้วนะครับ เออ ลืมบอกวิธีลบแอปที่มีปัญหานะครับ เวลาคุณลบนะครับ ให้กดเข้าตั้งค่านะครับ แล้วก็ ไปที่แอปพลิเคชันนะครับ แล้วคุณก็เลือกแอปที่มันเด้งมั่วๆเนี่ย ที่มันมีปัญหาเนี่ย ลบออกไปนะครับ ก็จะทำการ ลบออกแล้วมันก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ อืม ส่วนวิธีเอาออกเนี่ย วิธีเอาออกนี่ก็แค่ให้รีสตาร์ทเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ หายไปแล้วนะครับ อืม มันก็จะเอา Safe Mode ออกนะครับ ส่วนวิธีใช้กลับมาใช้เหมือนเดิมก็ทำตามที่ผมบอกขั้นตอนการใช้งานเหมือนเดิม อืม โอเค ส่วนวิธีออกก็แค่รีสตาร์ทนะครับ อืม ก็หมดแล้วนะครับ ส่วน Safe Mode นั้นคืออะไรผมก็บอกมาหมดแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยจบจบคลิปนะครับ <laughs> นะครับจบคลิปตอนนี้ก็เอิ่มประมาณ ห้าร้อย Subscribe ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะครับ ผมก็จะรอประมาณ พัน Subscribe นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ถ้าชอบคลิปของผมก็สามารถกด Like นะครับ ถ้าชอบช่องผมสามารถกด Subscribe นะครับ ถ้าสงสัยอะไร Comment ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปของผมมากๆ สามารถแชร์ให้เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ ผมครับ บาย